สวัสดีครับ วันนี้จะมาสอนการใช้แอป Raphael นะครับ สร้างภาพ AI แบบฟรีและไม่ต้องลงชื่อเข้าใช้งานนะครับ มาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ ขั้นแรกนะครับ นี่ครับ ไปที่ Google นะครับค้นหา Raphael ครับผมพิมพ์ AI เพิ่มนี่นะครับ raphael.app AI Free Unlimited AI Generate นะครับ ดับเบิลคลิกเข้าไปนะครับ นี่นะครับ เห็นไหมครับ 100%นี่ครับ no login no ไม่จำกัดเพราะแอปส่วนใหญ่ไม่ว่าจะเป็น Gemini อะไรก็จะจำกัดนะครับ นี่นะครับ แต่แอปนี้แนะนำก็คือใช้ภาษาอังกฤษจะ generate แม่นนะครับเดี๋ยวเราลองสร้างกันนะครับ อันนี้ลองภาษาไทยแล้วกันนะครับสร้างภาพนางแบบสาวกำลังกินไอศครีมอยู่สมมติประมาณนี้ก่อนนะครับ นี่อันนี้ทำการเลือกสไตล์ได้นะครับ เห็นไหมครับว่าจะเอาอะไรนะครับเดี๋ยวผมลองเอาเป็นแนว cinematic นะครับลองเลือกนะครับ สีนะครับเลือกโทนได้นะครับโทน cool นะครับ light แสงไฟนะครับประมาณไหนก็อยู่ที่เราเลือกนะครับ เดี๋ยว light ลองอันนี้นะครับพระอาทิตย์ตกตัวสุดท้ายนะครับ ว่าจะเอาเบลอหรืออะไรนะครับ หรือ close up หรืออะไรผมเลือกเป็น close up นะครับ ซึ่งก็เป็นข้อดีของแอปนี้นะครับ ให้เราเลือกสมมตินี่นะครับ ทีนี้เมื่อเลือกเสร็จแล้วนะครับ ก็ทำการกด generate นะครับจากนั้นรอโปรแกรม generate นะครับรอนะครับ มันจะทำการ generate รูปให้เราทั้งหมด 4 ภาพนะครับ ลองเลือกนะครับ โอ้ช่วยได้เยอะนะครับสำหรับคนที่ทำรูปไม่เก่งนี่ครับโอ้โหสวยสมจริงเลยนะครับ ดาวน์โหลดไปใช้ได้เลยนะครับ นี่นะครับ ดูนะครับ เห็นไหมครับ ฟรีด้วยนะครับ ไม่จำกัด นี่นะครับ โอเคนะครับ ยังไงก็ไปลองใช้กันดูนะครับสำหรับ Raphael AI นะครับ วันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ